ไม่ชอบของลดราคานะ คือแบบมันมีสวยๆเยอะมากค่ะ เราต้องตาดีนะ ลดราคา 3 ดอลลาร์นี่เป็นมือหนึ่งนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้มาเที่ยวที่ห้างค่ะ เราอยู่ที่ Tysons Corner นะคะ ที่เนี่ย เบนบอนบอกว่าคล้ายๆกับสุขุมวิทของ นอร์ทเวอร์จิเนียนะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศห้างที่อเมริกาค่ะ ห้างที่เวอร์จิเนียนะคะ เดี๋ยววันนี้เที่ยวห้างกันค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงเย็นของวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคนออกมาช้อปปิ้งกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ ย่าน Tysons Corner นี้นะคะ เป็นย่านที่มีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของต่างๆ มีห้างนะคะ เป็นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่กันเยอะเลยค่ะ
นี่เป็นวันอาทิตย์ก็จะเห็นว่ามีคนเดินห้างช้อปปิ้งกันเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่ชุดสวยๆนะคะ เดี๋ยวใหม่จะไปเดินดูอีกนะคะ ว่ามีของลดราคาหรือเปล่าค่ะ ไปค่ะ
มีเสื้อผ้าสวยๆ น่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะคะ ใหม่เลือกไม่ถูกเลยค่ะ หูเลยนะคะ 28 ดอลลาร์ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน Forever 21 นะคะ เขาลดราคาเกือบทั้งร้านเลยค่ะ 3 ดอลลาร์ค่ะ เสื้อตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ สีอะไรสีฟ้าสีม่วงอ่อนๆนะคะ น่ารักมาก ใหม่กับสามีก็ใจตรงกันเลยนะคะ เลือกเสื้อมาเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
ไม่ชอบของลดราคานะ คือแบบมันมีสวยๆเยอะมากค่ะ เราต้องตาดีนะ ลดราคา3ดอลลาร์นี่เป็นมือหนึ่งนะทุกคน มีแต่สวยๆนะคะ ดูอีกนะดูอีก สาวๆเยอะมากเลยค่ะ ดูอันนี้ดูอันนี้ อันนี้7ดอลลาร์นะคะ Look at this one. So cute. Oh, not this one, this one. น่ารักมาก On sale นะทุกคน เลือกใหญ่เลยนะคะ <laughs> นี่ทุกคน Video today sponsored by Oh baby, where you going? นี่ค่ะ My main sponsor for today and every day. <laughs> กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ใหม่เดินทั่วห้างเลยค่ะ คือ เจอของลดราคานะคะ ก็แบบ หาใหญ่เลยค่ะ ใหม่ได้ชุดมานะคะ นี่เดี๋ยวใหม่จะโชว์ให้ดู จริงๆอ่ะ ใหม่ชอบหลายชุดมาก บางชุดมันก็ไม่เข้ากับเรานะคะ บางตัวก็ใส่ไม่ได้นะคะ บางตัวก็ใหญ่ไปนะคะ อันนี้นะคะ ใหม่ซื้อมา ในราคา นี่ตัวแรกก่อนนะ ชุดนี้สวยไหมคะ นี่ ตัวนี้ราคา 9 ดอลลาร์ค่ะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ น่ารักไหม ตัวนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้ 5 ดอลลาร์นะคะ สองตัวเนี้ยเป็นซื้อ1แถม1นะคะ ใหม่ก็จ่ายในราคาของชุดนี้นะ 9 ดอลลาร์บวกภาษีก็ไม่เกิน10 ดอลลาร์ค่ะ ก็เท่ากับประมาณตัวละ5 ดอลลาร์นะ ประมาณ150 บาทค่ะ น่ารักมากเลยนะ ก็ นี่แหละค่ะ วัน Shopping ของใหม่นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะอ๋อ นี่เดี๋ยวใหม่จะแนะนำ
ลูกสาวให้รู้จักนะคะ อันนี้จุ๊บ น้องคาราเมล่านะคะ นี่น่ารักไหมน่ารักไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแมวอ้วนของบ้านเรานะคะ น้องใหม่เรียกว่าเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว <laughs> น่ารักไหมเดี๋ยวคลิปนี้ใหม่จะลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย